กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษที่ 8 เชียงใหม่กรุงเทพ ตอนนี้แซง 102 มาแล้วนะครับ ที่สถานีบางมูลนาก 102 ก็กำลังจี้ขบวน 8 มาเหมือนกัน ส่วนรถธรรมดา 201 ตอนนี้รถเพิ่งผ่านสถานีบึงบรเพชรมานะครับ รถไม่จอด รถล่าช้า 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ จะไปเจอ 402 ด้วยนะครับ ที่สถานีคลองปรากฏไม่ก็ทับกิจ แต่ขบวน 8 เนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะไปเจอ 201 ที่คลองปรากฏนะครับ นะ รถไม่จอดชุมแสงนะครับ ขบวนนี้จอดรับห่วงเฉยๆ ถ้าบางวันผ่านคือผ่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่รถจะผ่านมากกว่ารับห่วง รับห่วงเนี่ยน้อยมาก อีกอย่างหนึ่งก็น้อยด้วยนะครับ ที่รถจะจอดให้ผู้โดยสารขึ้นไป นะครับ เพราะมีผู้โดยสารขอขึ้นไปเนาะ402 มุ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายนะ บอกก่อน ใครที่จะดู 402 ไปดูคลิปของเมื่อวานครับ ผมลงไว้แล้ว มาแล้วนะครับ รับห่วงไปเจอรถธรรมดา 201 นะครับ ที่สถานีคลองปรากฏ ย้ำว่าแค่รับห่วงนะครับ ไม่จอดรับส่งผู้โดยสาร น้อยมากนะครับที่จะรับห่วง สถานะขบวนรถตามเวลานะครับ ตอนนี้ รับห่วงนะครับ ไม่ได้จอดชุมแสง รถรับห่วงนะครับ ไม่ได้จอดชุมแสงนะ บอกก่อนนะครับว่ารถรับห่วงเฉยๆ ไม่ได้จอดชุมแสง แต่จอดรอทาง 402 อยู่ <laughs> หมายถึงว่าแบบ อะไรอะ นี่นะครับ จอดรอทาง 402 อยู่นะครับตอนนี้ เพราะว่า 402 เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อย รถแดวูนะครับ โอเคได้เวลาออกครับ ตามเวลานะครับตอนนี้ จอดรอทางเฉยๆนะครับ แล้วก็รับห่วง ไม่ได้จอดชุมแสงนะครับ จะเรียกว่ารถด่วนดีเซลรางปรับอากาศชั้น 2 ก็ได้ครับ ไม่ผิดกฎหมาย สำหรับผมเขาเรียกว่ารถแดวูนะครับนะ ตอนนี้ 102 ก็กำลังมานะครับ รถเพิ่งออกจากบางมูลนากมา ไปยังสวยงามครับ จะไปเจอ 201 ที่คลองปรากฏนะครับ ขบวนนี้ ไปจอดอีกทีนึงที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน ชุมทางบางซื่อสามเสน ไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับ โอเค ขอไปลงคลิปก่อน